ขบวนน้ำทิพย์สิบสามอำเภอก็โดยจังหวัดลำปางครับ สำนักวัฒนธรรมจังหวัดลำปางชมรมนิเทศมรดกเขลางนครจังหวัดลำปางและมหาชนชาวลำปางครับ ในส่วนนี้นะครับในส่วน ขบวนน้ำทิพย์สิบสามอำเภอนะครับ อำเภอที่หนึ่งนะครับอำเภอที่หนึ่งก็ เข้ามาแล้วครับอำเภอที่หนึ่งน่าจะเป็นอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ อำเภอแม่เมาะครับแม่เมาะนำมาก่อนครับนำมาก่อนครับเป็น น้ำทิพย์จากแม่เมาะครับน้ำทิพย์จากอำเภอแม่เมาะครับ ทิพย์จากอำเภอแม่เมาะครับ เป็นก็เป็นน้ำทิพย์จากอำเภออะไรเรามาดูกัน ครับน้ำทิพย์นะครับ นี้จากอำเภอ เมืองปานนะครับอำเภอเมืองปาน ปานนะครับ จากอำเภอเมืองปานน้ำทิพย์นะครับ อันนี้ จากอำเภอแจ้ห่มนะครับ น้ำทิพย์จากอำเภอแจ้ห่มนะครับจากอำเภอแจ้ห่ม อำเภอแจ้ห่ม นี้อำเภอเมืองลำปาง นะ
อำเภอเมืองอยู่นี่
อำเภอเมืองก็จะนำเนาะ อำเภอแม่เมาะนำอำเภอเมือง อันนี้เมืองอำเภอเมืองดีไม่ไม่ดีไม่ปิดท้ายเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพปิดท้าย
ไม่ปิดไม่ปิดอยู่โน่นอยู่กลาง อันนี้แม่ทะครับแม่ทะครับผมอันนี้แม่ทะครับผม
แม่ท่าอยู่นี่
อำเภอแม่ทะนะครับ
ดีงามดีงาม สวยงามนครลำปาง
งามนครลำปาง นครลำปางนะครับ ดูกันต่อนะครับ นี่มีแบบนี้ด้วยนะครับแบบนี้ด้วยนะครับ สะพานตรงสะพาน รัชดานะครับรัชดา วางก่อนวางก่อนหิววางก่อน หิวหิวหิว
วางก่อนเมื่อยค่ะเมื่อยละ
อำเภอ อำเภอแม่ทะวางก่อนกันเลย วางตรงอื่นก็วางกัน ครับ มาดูกันครับ ด้านโน้นก็จะเป็นเล่นน้ำนะครับจะเป็นกองต้าครับ ตา เล่นน้ำสงกรานต์กันเต็มไปหมดนะครับ มาดูทางนี้กันต่อครับ วนน้ำที่สิบสามอำเภอนะครับ
เทพบุตรเทพบุตร เทพบุตร
ไปเห็นว่ายังเมื่อกี้เขาไปกราบพระในโบสถ์ผมไปถ่ายอยู่
หันอยู่
เห็นงามครับ
หัน หันในหันหันต้มขบวนแล้ววกมานี่แหม
อ๋อ <laughs> น้ำใจแหละ
เจ้าของเจ้าของพื้นที่
อ๋อเจ้าของพื้นที่ขอตั้งนักคนที่ไหนได้ เดี๋ยวพระพุทธคนที่ไหนได้
ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกัน พูดถึงว่าเปิ้นเจ้าของพื้นที่เป็นบนมาก
เป็นวนมาอีกรอบหนึ่ง
ถึงว่าคนรอ
คนคนที่ไหนคนที่ไหนพูดได้ สาวงามมีเราไม่แต่เทพบุตรอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เทพบุตรคุณผู้สลุงหลวงแบบนี้
เทพธิดามีเหรอ มีแต่ธิดาเนาะ
เออมีแต่เทพบุตรสลุงหลวง
ต่อครับ
ธิดานี่เทพธิดาต้องลอยกระทง
เออนะครับร้อยกระทงนะครับเนาะ
อันนี้ปีใหม่กะเทพ
นะนางสงกรานต์มีเนาะ ก็ตอนนี้ก็ พักกัน วันนี้กันแค่นี้ก่อนนะครับว่าขบวนนิ่งครับเนาะขบวนนิ่งแล้วก็พักกันก่อนเนาะ